สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ รายการ ซิสเคสัปดาห์หอนกันอีกเช่นเคยนะคะ นี่ก็เป็น อี พี สอง เท่านั้นเอง สำหรับสัปดาห์นี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ในห้อง Dark Red Room นั่นเอง เป็นไงคะ สวยไหม ห้องรอบนี้ก็ น่าจะได้บรรยากาศอยู่ เพราะว่าเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้นะคะ เกี่ยวกับ โรงแรม ใช่ เป็นที่พัก แต่ก่อนอื่นเลย เคขอเกริ่นนิดนึงว่าเรื่องราวที่เคกำลังจะเล่าต่อไปนี้ ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับบุคคลจริง สถานที่จริงแต่อย่างใด พร้อมที่จะฟังกันหรือยังเอ่ย ไปฟังกันเลย เรื่องราวนี้ เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่พากันไปนอนโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งในกลุ่มนั้นมีทั้งหมดห้าคน มีฝาแฝดชื่อมีนาและเมษา และสามสาว มิตร เชอร์ และแอน ทั้งห้าคนมาเที่ยวต่างจังหวัด และมานอนโรงแรม แห่งนี้เป็นการชั่วคราว ห้องที่พวกเขาได้เป็นห้อง สี่ศูนย์แปด ซึ่งอยู่ชั้น สิบสี่ เมื่อทั้งห้าได้ห้องแล้ว ทั้งหมดก็รีบขึ้นลิฟต์ ลิฟต์ของโรงแรมแห่งนี้มันพิเศษมาก เพราะว่าเป็นลิฟต์แก้วที่ใสจนเห็นรอบด้านเลย ทว่าพื้นเป็นเพียงพื้นธรรมดา ที่ดูแข็งแรงดี โชคดีมาก มีนาถอนหายใจ โล่งอก ถ้าพื้นใสด้วยเนี่ยเธอคงรับไม่ไหวแน่ๆ รู้ตัวอีกที มีนาก็พบว่าเธอและเพื่อนๆ ถึงชั้น สิบสี่ เสียแล้ว เมื่อถึงที่หมาย ทั้งหมดก็ช่วยกันขนของไปที่ห้อง สี่ศูนย์แปด เนื่องจากเพื่อความประหยัด ทั้งห้า จึงจองห้องพิเศษห้องนี้ของโรงแรม เพื่อพักร่วมกันในห้องเดียว พอหารกันก็มีงบเหลือเที่ยวกันเยอะขึ้น แต่ละคนเริ่มลงไปนอนกลิ้งเล่นกันบนที่นอน มีเพียงมีนาที่เดินไปเตรียมตัวอาบน้ำ เธอเข้ามาอาบน้ำ และเลือกหยิบมือถือของเธอเข้ามาด้วย เพื่อจะเปิดเพลงฟัง ได้บรรยากาศเลยเชียว เธออาบน้ำไปร้องเพลงไปอย่างมีความสุข จนเธอได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากหลังกำแพงข้างอ่างอาบน้ำของเธอ มีนาอยากจะฟังชัดๆอีกที ด้วยความสงสัย และเมื่อเธอเอาหูไปแนบกำแพง เธอก็พบว่าเสียงนั้นมันเหมือนกับใครเอาของแหลมมาขูดกำแพงดังคลืดคลืด ในขณะที่เธอตั้งใจฟัง เสียงเคาะประตูห้องอาบน้ำของเธอก็ดังขึ้น มีนาสะดุ้งรีบผละออกจากกำแพงและรีบขึ้นจากอ่างอาบน้ำทันที เพราะคนหน้าห้องบอกกับเธอว่าเธอปวดท้องหนักมากๆ ไม่ไหวแล้ว อยากเข้าห้องน้ำ มีนาเลยรีบออกมา ทิ้งความสงสัยไว้ อืม เวลาผ่านไปจนนาฬิกาตีบอกเวลาสามทุ่มตรง ทั้งห้าคนเริ่มคุยเล่นกันถึงทริปวันพรุ่งนี้ ยาวนานไป จนเผลอหลับ ซึ่งทั้งห้าก็นอนอยู่ที่พื้นนะ ไม่ได้นอนอยู่บนเตียง เพราะบนเตียงรับคนห้าคนคงไม่ไหว ถึงจะเป็นห้องพิเศษก็ตาม มีนาค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมา มองรอบๆ เสียงบางอย่างดังมาจากประตูห้อง มีนาจึงลุกขึ้นเดินไปดูตาแมวที่ประตู ทุกคนรู้จักตาแมวใช่ไหม เธอพบว่าไม่มีใคร จึงคิดว่าคงจะหูฝาดไป ทว่าเมื่อมีนาคิดจะถอยออกจากประตู เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีก มีนาลองมองตาแมวอีกครั้ง ก็ยังไม่เห็นใคร เธอมองนานขึ้นกว่าเดิม นานขึ้น มีนาผละออกจากประตูอย่างลนลานเมื่อมีบางอย่างพุ่งมาปิดตาแมวดังปัง มีนาตกใจล้มลงกับพื้นห้อง เธอชักรู้สึกแปลกๆ เธอจึงตัดสินใจกลับไปนอน ไม่คิดจะเปิดประตูออกไป ฉลาดมาก ทว่าเสียงน้ำไหลในห้องน้ำทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย พลางมองไปที่เพื่อนๆ เพื่อจะดูว่าใครหายไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า แน่นอนว่าใช่ แอนไม่อยู่ อืม เธอคงจะเข้าห้องน้ำ มีนาโล่งใจ ปีนขึ้นเตียงทว่า เมื่อขึ้นมาเธอกลับพบบางอย่างอยู่ข้างเตียง ไม่ใช่ใครอื่น แอน เห็นชัดว่าแอนนอนอยู่ข้างเตียงอีกฝั่ง ที่มีนามองไม่เห็น เธอตกใจและมองดูคนอื่นอีกครั้ง ถ้าทุกคนอยู่กันครบ แล้วใครอยู่ในห้องน้ำ มีนาได้แต่กลัว และเธอไม่คิดจะพิสูจน์ใดๆทั้งสิ้น มีนาเลือกจะข่มตานอน แต่เพราะตัวเธอเป็นคนเดียวที่นอนอยู่บนเตียง ในขณะที่ทุกคนนอนอยู่บนพื้น เธอรู้สึกโหวงๆ แล้วก็ขนลุก จนทนไม่ไหว รีบลงไปนอนฝั่งที่มีเพื่อนเยอะๆทันที และพยายามข่มตานอน ข่มตาตัวเองให้หลับ เพื่อจะพาตัวเขาวาร์ปมาในตอนเช้าได้ ขอและขอให้คืนนี้ผ่านไปให้เร็วที่สุด ในจุดนี้ เคขอตัดภาพมาที่แอน แอนที่นอนอยู่คนเดียวอีกฝั่ง เธอรู้สึกไม่สบายตัวสุดๆ เลยลืมตาขึ้นช้าๆ โดยภาพแรกที่เธอเห็นคือเท้าของใครบางคนที่อยู่ตรงหน้าเธอ แอนสะดุ้งตื่น แต่พอลุกขึ้นกลับไม่มีใครอยู่เลย แอนเห็นว่าตัวเองมานอนอยู่บนพื้นคนละฝั่งกับเพื่อนๆ แล้วถอนหายใจกับตัวเอง ดูท่าเธอจะละเมออีกแล้ว แอนที่คิดจะนอนต่อ พอหันไปเห็นนาฬิกาบอกเวลาตีสามสิบนาที แต่เสียงเคาะประตูกลับดังขึ้น แอนแอบสงสัยว่าใครมาเคาะประตูเวลานี้ เพื่อนๆก็อยู่ในห้องกันหมด แอนเลยเดินออกไปส่องตาแมวด้วยอีกคน ก็ไม่พบใคร หรือจะโดนเด็กแกล้งนะ แอนที่สงสัย ก็เลือกลองเปิดประตูออกไปดู เธอก็ไม่พบใคร เมื่อแอนกำลังจะปิดประตู เสียงปั้งก็ดังขึ้น เสียงปืน ใช่ มันเป็นเสียงปืน มันดังขึ้นจากห้องข้างๆ แอนตกใจหันไปพบผู้หญิงคนหนึ่ง ล้มลงชนประตูเปิดออกมา เธอนอนลงกับพื้น ด้วยดวงตาที่เบิกโพลง หันหน้ามาทางแอน แอนตกใจร้องลั่น ทว่าเธอร้องจนคอแทบแตก แต่เพื่อนๆกลับไม่มีใครได้ยินเสียงเธอเลย ด้วยความที่เธอตกใจมาก เลยไม่ทันระวัง ถอยหลังเข้ามาในห้องเร็วจนสะดุดบางอย่างล้ม เมื่อเธอหันไปมองก็พบว่าเป็นกองเพื่อนๆของเธอ ในสภาพศพเน่าเฟะ เบิกตากว้าง แอนตกใจร้องหนักกว่าเดิม จนเพื่อนๆตื่นขึ้นมาจริงๆ ทุกคนตกใจท่าทีของแอน ทุกคนรีบเข้าไปเตือนสติแอน จนแอนเริ่มรับรู้ถึงความอบอุ่นจากมือของเพื่อนๆ เพื่อนๆยังไม่ตาย แอนจึงลองลืมตาขึ้น พบว่าเพื่อนๆอยู่ในสภาพปกติ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สองนาที แอนกอดมีนาแน่น และเล่าสิ่งที่พบให้ทุกคนได้รู้ เช่นเดียวกันกับมีนาที่เล่าเรื่องเมื่อคืนเช่นกัน คนที่เหลือทั้งสามลองคุยกันดู ดูเหมือนว่าทั้งสามจะฝันเหมือนกันเปรียบ พวกเขาฝันว่าพวกเขาเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งถ้าให้เดาคงจะเป็นห้องข้างๆนี่แหละ ในห้องมีสภาพราวกับถูกปล้น สภาพเละไม่มีชิ้นดี ในกองของเน่าเสียนั้นก็มีหญิงสาวกับลูกของเธอนั่งเล่นอยู่ โดยคนแม่กำลังหวีผมให้ลูกสาว แต่ยิ่งเธอหวีผมของลูกเธอก็ยิ่งร่วง จนเด็กเริ่มร้องไห้อ้อนวอนแม่ว่าอย่าทำร้ายหนูอีกเลย ทันใดนั้นเอง แม่ก็กระชากหัวลูกจนหลุดออกมา เลือดที่พุ่งออกมาทำคนทั้งสามช็อก และสะดุ้งตื่นขึ้นมา จากเสียงของแอน พวกเขาดีใจแทบร้องที่หลุดออกมาจากฝันร้ายน่าขนลุกนั่นได้ เมื่อทั้งห้าได้แชร์เล่าประสบการณ์ในคืนนี้ให้กันจนจบ ทั้งหมดก็รีบต่างคนต่างไปเก็บเสื้อผ้าของตน แบบไม่ได้นัดหมาย เป็นอันรู้กันว่าไม่ต้องรอให้ถึงเช้า ไปกันตอนฟ้ามืดนี่แหละ ขอเพ่นก่อนดีกว่า ทุกคนเก็บของเสร็จก็รีบวิ่งไปยังลิฟต์แก้ว รีบกดลงชั้นหนึ่งทันที พอประตูลิฟต์ปิด ทั้งห้าก็พากันโล่งใจ จนกระทั่งนิด เธอได้หันหลังให้กับประตู และหันไปเห็นบางอย่าง นอกกระจกลิฟต์แก้วนั้น เธอเห็นตัวประหลาดกำลังเกาะอยู่ตรงลิฟต์แก้ว มันมองเข้ามาที่เธอ สายตาของมันช่างเลื่อนลอยและน่ากลัว ตัวมันเหมือนกับมนุษย์ เป็นผู้ชายที่ลำตัวบิดเบี้ยวผิดรูปผิดมนุษย์มนา ราวกับว่า สภาพ ถ้าจะให้เคเล่าให้ฟังก็คือ สภาพเหมือนกับ ทุกส่วนของร่างกายที่ฉีกขาดออกไปแล้ว เอามาเย็บต่อกัน แบบผิดรูปผิดร่าง มันเกาะกระจกในท่ากลับหัวอยู่ตรงกระจกลิฟต์ด้านนอก สภาพตัวประหลาดที่น่าขนลุกกำลังเกาะกระจกแน่น ใช้หัวโขกกระจกลิฟต์รัว ทั้งห้าร้องลั่น พากันเบียดหลังชนประตูลิฟต์อย่างหวาดกลัว จนเมื่อลิฟต์เปิด ทั้งห้าก็พากันหงายท้องกันหมด แล้วตัวประหลาดก็หายไป ทั้งห้าคนรีบช่วยกันฉุดดึงกันขึ้นมาเพื่อจะพากันเผ่น จนชนเข้ากับป้าแม่บ้านคนหนึ่ง ป้าตกใจถามว่าทำไมเด็กๆต้องลนลานหนีออกมาขนาดนี้ นิดที่ลนลานก็รีบตอบทันทีเหมือนอยากระบายความในใจ นิดเล่าให้ป้าฟังถึงความสยองของชั้นสิบสี่ แต่ทว่าคำตอบของป้า เล่นเอาทั้งห้าหน้าซีดอีกครั้ง แต่ที่นี่ไม่มีชั้นสิบสี่นะ <laughs> เรื่องราวจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง วันนี้ก็ เคก็ รอบนี้เคได้เตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะ คือเคอะเขียนขึ้นมาเลย เขียนไปจินตนาการไป แล้วตอนเล่าเคต้องหาที่ที่เงียบๆเล่า คือตอนนี้เคไม่ไหวแล้ว เล่าจบแล้วก็ขอหนีไปก่อน อยู่คนเดียวไม่ไหว สยอง <laughs> บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย